จ้องตากัน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องจ้องตากันมาเล่าให้ฟัง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้พ่อพาภูผา ใบโบกและใบบัวเข้าป่าเพื่อไปเก็บฟืนกัน ภูผาที่เดินตามมาข้างหลัง เห็นใบโบก ใบบัวหยุดเดินและตัวสั่น พ่อจึงเดินมาดู เมื่อเดินมาก็พบกับงูสีดำตัวใหญ่ โดยใบโบก ใบบัวและงูต่างจ้องตากัน แล้วงูก็เข้าป่าไป เมื่อกลับถึงบ้านพ่อสอนภูผาว่า แม้ใบโบก ใบบัวจะเป็นช้าง แต่เมื่อตกอยู่ในอันตรายก็ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด เหมือนกับเรื่องจ้องตาที่พ่อกำลังจะเล่าให้ภูผาฟังไงลูก
อ่านคล่องร้องเล่น จ้องตากัน ใบโบกใบบัว ตัวสั่นขาแข็ง หูไรเรี่ยวแรง หางแกว่งไม่ออก เจองูตัวดำแลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่ออก น่ากลัวนักหนา จ้องตากันไป จ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อยโล่งใจ
เรามาดูความหมายของคำจากข้อความที่ภูผาเขียนลงสมุดบันทึกกันดีกว่าครับ ตัวสั่น หมายถึง อาการที่ตัวสั่นไหวถี่ๆด้วยความกลัว แกว่ง หมายถึง อาการที่เคลื่อนไหวไปทางโน้นทีทางนี้ที คำว่า แม่เบี้ย หมายถึง พังพานงูครับ จ้อง หมายถึง เพ่งตาดู คำว่าเลื้อย หมายถึง เสือกไปด้วยอก ใช้กับสัตว์ไม่มีขา ตัวยาว เช่น งูเลื้อยนะครับ ฟังเรื่องจ้องตาแล้ว เราลองมาอ่านพร้อมๆกันนะครับ วันนี้พ่อพาภูผา ใบโบกและใบบัวเข้าป่าเพื่อไปเก็บฟืนกัน ภูผาที่เดินตามมาข้างหลัง เห็นใบโบกใบบัวหยุดเดินและตัวสั่น พ่อจึงเดินมาดู เมื่อเดินมาก็พบกับงูสีดำตัวใหญ่ โดยใบโบก ใบบัวและงูต่างจ้องตากัน แล้วงูก็เข้าป่าไป เมื่อกลับถึงบ้านพ่อสอนภูผาว่า แม้ใบโบกใบบัวจะเป็นช้าง แต่เมื่อตกอยู่ในอันตรายก็ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด เหมือนเรื่องจ้องตาที่พ่อเล่าให้ภูผาฟัง
อ่านคล่องร้องเล่น จ้องตากัน ใบโบกใบบัว ตัวสั่นขาแข็ง หูไรเรี่ยวแรง หางแกว่งไม่ออก เจองูตัวดำแลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่ออก น่ากลัวนักหนา จ้องตากันไป จ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อยโล่งใจ
ก่อนจากกันวันนี้เรามาเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ สนุกกันไหมครับน้องๆ ไว้ครั้งหน้าจะเอาเรื่องสนุกๆมาฝากอีกนะครับ วันนี้เวลาหมดซะแล้ว ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ